คุณซื้อขาย ไอ ดี เกมผ่านระบบออนไลน์ยากใช่หรือไม่ เราขอแนะนำแอดนนบริการกลางซื้อขาย ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกเกมในราคา สามสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับว่าโปรไฟล์พี่เขาอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับแหมคิดถึงกันหรือเปล่าประโยคนี้ <laughs> นะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปอ่าใน channel มาเวลาประมาณ สองสามเดือนหรือเปล่าอาจจะ สามสี่ เดือนประมาณนั้นนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาเลยนะครับ งานเยอะมากๆเนี่ยก็วันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมาทำครับ เดือนนี้มันมีวันว่างอยู่ครับ ก็เลยเลือกกลับมาทำเกม One Piece Bounty Rush นะเพราะว่า อ่าผมสนใจตัวละครนี้ครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปเก่าๆนะวันพีซ ใครๆที่ดูช่องผมเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะครับ ก็คือเลิกเล่นไปแล้วเองไง <laughs> ทีนี้มันมีตัวละครเอสยามาโตะนะครับ มันเป็นตัวละครอ่า tag ปะเขาเรียกเกมนี้มันเรียกเหมือนดราก้อนบอลเลเจนด์เปล่า ก็คือเป็นตัวคู่ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยมันสามารถสวิตช์ตัวละครเล่นได้นะ เป็นตัวแบบบูทลุงเลยครับผมค่อนข้างสนใจครับ ก็เลยว่าจะมาเล่นในคลิปนี้นะครับ ก็ แบบว่าเอาให้หายคิดถึงกันสักนิดนึงนะเพราะว่าไหนๆก็ได้กลับมาแล้วมันก็ต้องวันพีซว่าเออมันเป็นมันเป็นเกมแจ้งเกิดช่องผมอะนะเออส่วนดราก้อนบอลก็อาจอาจจะมีนะเร็วๆนี้ถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจนะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเล่นเนี่ย ผมว่าเราแวะมาดูความสามารถก่อนดีกว่า ผมจะไม่ลงลึกอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่เล่นผมเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วจริงๆคือผมไม่ไม่อะไรกับเกมนี้แล้วทั้งนั้น <laughs> คือเรามาดูคร่าวๆไงจะได้รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงไงอะไรแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นไอดีน้องผมนะครับ ลืมบอกเออเป็นไอดีน้องผมผมยืมน้องมันมานะน้องมันมีนะครับก็เลยยืมมันมาเนี่ยเวลแปดสิบนะครับ แล้วก็มันใช้เป็นเหรียญลูฟี่นะครับ อ่า status ประมาณนี้มี critical เลยมันต้องใช้หรือเปล่า meta ตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ นี่คืออะไรอะ อะไร status มันไม่เหมือนกันเหรอ ฮะ นี่คือระบบอะไร นี่ก็ช่างมันแล้วกันครับว่าหน้า status ประมาณนี้ครับ โอ้โห อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เพิ่มมันรีเลือดสี่เปอร์เซ็นต์จากความสามารถอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ <laughs> เฮ้ยไม่เคยเจอมันเป็นความสามารถใหม่คุณผู้ชมครับแหมโอเคเราข้ามไปดูที่ skill เลยแล้วกันครับ ตรงนี้ เออ มันเป็นสีแดงแล้วมันเปลี่ยนสีเป็นอะไรได้ปะ คงไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ skill ของเอสนะครับ อันนี้ skill ของเอสระยะกลาง อ่ะกดไอ้ท่านี้มีอมตะนะ invisible เลย มีกดแล้วเป็นอมตะนะครับ อือฮึยิงกันระยะกลางครับ damage ค่อนข้างสูงฮะ มีติดฟงติดไฟก็ว่ากันไปครับแหม อันนี้เป็น skill อะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็น skill สร้างโล่ไปเพราะว่านี่ไงมันมีบอกนะครับเลือดของโล่นะร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่า max เอช พี นะครับ ก็ทำ damage ค่อนข้างถี่ด้วยนะ ตีไม่สน defense ด้วย โอ้ใช้ได้ ต้องไปดูในเกมครับว่ามันจะออกท่าเป็นยังไง นี่ผมมาดูคร่าวๆก่อนนะครับนี่ของเอส อันนี้ของยามาโตะ ยามาโตะ อันนี้มีอมตะเหมือนกันครับ ท่านี้ อ่าฮะ เป็น skill move ระยะไกลไม่รู้ว่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันแฮะ เอาเป็นว่าเป็น skill ของยามาโตะครับ cooldown สามเก้าวิ <laughs> มี damage อยู่หกสองหนึ่งนะครับ อันนี้คือ damage ของเขานะแล้วก็อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นความสามารถพิเศษก็คือเขาจะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใส่กับตัวละครที่เป็น tag พวกอ่ากลุ่มโจรสลัดไคโดนะอันนี้ แล้วเนี่ยล่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ขออ่านไว้ก่อนคร่าวๆคุณผู้ชมครับ ผมก็ไม่รู้อันนี้ อันนี้ตีไม่สน defense แล้วนี่มีป่ะ นี่ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มี double charge ด้วย โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย knockback ได้นะ cooldown สามเจ็ดวิ ตีไม่สนเกราะ โอเคคร่าวๆแล้วกันครับ อันนี้ trait ของเอสเนี่ยเอส trait นะครับกันไฟมีตีศัตรูที่ติดไฟใช่ไหมเพิ่ม damage นะครับสามสิบนะแล้วก็ลดอ่าลด cooldown skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าเกิดโดนศัตรูที่ติดไฟมาตีใช่ไหมอ่าลด damage สามสิบนะครับ น่าจะใช่นะครับ อันนี้เป็น character trait ซึ่งผมคิดว่าข้างล่างนี้น่าจะมีเหมือนกันหมดนะ อ่าทั้งเอทั้งยามาโตะจะเหมือนกันนะครับงั้นไปดู trait ของยามาโตะก่อน ยามาโตะมีกันแช่แข็งครับ แล้วก็มี Frostbite นี่คืออย่างวะ มันคือความสามารถ <laughs> มันคือสถานะอะไรที่ผมไม่รู้ไงไม่ได้เล่นนานเลยฮะ อันนี้ถ้าตีใส่ตัวละครถ้านี่คือความสามารถของยามาโตะนะ ถ้ายามาโตะไปตีใส่ตัวละครที่เป็นกลุ่มโจรสลัดไคโดใช่ไหมอ่าก็จะเพิ่ม damage นะครับสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ลด cooldown skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์โดนศัตรูที่เป็น type ของพวกกลุ่มไคโดมาตีก็จะกัน damage สามสิบนะครับ นี่คือ character ไอ้ไม่ใช่คือ trait ของเฉพาะตัวละครนะอันนี้ ส่วนข้างล่างน่าจะเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีการตีปกติค้าง ใช่ไหมอาจจะเป็นการ switch character นะครับ ก็คือเป็นการสลับตัวละครใช่ไหมอ่าอันนี้ของเอสหลังจากที่ใช้ skill สอง มีการ knockback ไม่ล้มนะครับ แล้วก็กัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีการชนเซให้ด้วยนะเคแจ๋วจังวะ แจ๋วจัด อันนี้ถ้าเกิดว่าเลือดของเราเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทำการโจมตีปกติ หรือเปล่าวะ ใช่ไหม normal attack ทำไมอ่ะมันมันคือความสามารถอะไรผมไม่รู้ผมแปลไม่ออกว่ะ มีกัน damage ด้วยคือเฮี้ยเนี่ยวะเนี่ย <laughs> อันนี้โจมตีศัตรูด้วย skill นะครับ เพิ่ม เอ ที เค นี่ผมพอรู้อยู่เอออันไหนผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าช่างมันแล้วกัน <laughs> ต้องข้ามไปนี้ใช้ skill เพิ่ม เอ ที เค ได้ stack เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับฮิวเลือดได้ด้วยเหรอ ใช่ไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้ถึงสุดห้าพันนี่แค่ค่าของตาเหี่ยวเก่านู่น ก็อันนี้โดนศัตรูที่มีค่าพารามิเตอร์มาตีก็จะมีการ damage นะครับ ก็กันชนเซ อันนี้โดนศัตรูอ่าทำ knockback ใส่มีเด้งเลือดแฮะ แล้วก็อันนี้ตีศัตรูที่มีค่าพารามิเตอร์ก็จะ remove status effect อะไรได้อ่าตามนี้ครับ ครับยามาโตะจะมีเหมือนกันนะ character trait trait หนึ่ง trait สองมันจะเหมือนกันนะ แต่ไอ trait ข้างบนมันจะแยกกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> เอาว่าเราเน้นเล่นแล้วกันนะผมอยากเล่นมากเลยผมค่อนข้างชอบท่าของเอสเอสแม่งเท่ชิบหายแล้วก็ยามาโตะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูไปฮะไม่ได้เล่นนานด้วยปะลุยนนช็อปเว็บไซต์สุ่มไอดีดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush ปลอดภัยได้จริง มีสินค้าให้เลือกมากมายทั้งระบบ Android และ iOS ราคาเริ่มต้นที่ สอง บาทสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือหากใครต้องการซื้อไอดีดองเพชรโดยตรง ติดต่อแอดนนท์ได้เลยครับ มาครับเกมแรกเราอยู่ที่ด่าน ปาราดิเอสเตทนะครับอืมก็อาจจะมึนๆนิดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาก็นานแล้วนะ กี่เดือนแล้วล่ะสามเดือนสี่เดือนใช่ไหมครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ผมไม่ว่างจริงๆครับ ผมทำงานอ๋อมันสามารถ เปลี่ยนไอ้นี่ได้เหรออ่ะมันมันขึ้นปุ่มแล้วผมกดไม่ได้อ่ะ <laughs> โอ้ผมหลังเขาได้ปะ โอ้โห โอ้โหมันโรเจอร์ใหม่นี่หรอมันเป็นมันมีสีนี่ด้วยนี่ใช่ไหม สีดำสีขาวด้วยใช่ป่ะ นั่นน่ะมันมีสีขาวนะครับโรเจอร์สีดำรถขาวมันสีขาวใช่ป่ะวะ หรือมันธาตุมืดธาตุแสงอะไรอย่างเงี้ยวะ เชี่ยไม่รู้ว่าผมไม่รู้เลยว่ะ โอ้เกมมันไปไกลขนาดเลย อ๋อคือเลือดของเอสกับยามาโตะมันจะแยกกันด้วยใช่ไหมผมลองเปลี่ยน เดี๋ยวใจเย็นนะผู้ชมครับ ไอ้ยี่ อ่า หมายาง โอเค อ่าเรามาย้อนวันกันหน่อยดีกว่า ตีรัวๆล่ะ อ่าฮะ skill สองมันจะต้องกดค้างหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เล่นยาวๆเลยแล้วกันครับผมเนี่ยไถ่โทษนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยนะ เฮ้ยยาว เฮ้ยดอทได้ ฮาร์ด คือ คืออะไรอ่ะ หุยโคตรเท่ เฮ้ยเท่จัด ไอ้น้อง มัวเขานะมัวเขานะมึงอ่ะมัวเขานะเชี่ยอะไรไงวะ เอาฮี อ้าววัดอ๋อก็คือ อุ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เอาเปล่า วายวายวาย อ้าวแค่เนี้ย โอ้ยโอ้โหมันมีรถด้วยเหรอเฮ้ย คือตัวอะไรแฟรงกี้เหรอ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูอยู่ในยุคสมัยไหนวะเนี่ยเอาชิบหายห้าศูนย์แล้วเฮ้ย เอาโดนอะไรตาย อ๋อยามาโตะมันว้ามาตีนี่หว่า เดี๋ยวนะผมขอ ใจเย็นนะคุณผู้ชมครับโอ้งงไปหมดเลยแต่เพราะมีโรเจอร์ด้วยนี่หว่าแต่ว่ามันยังไม่แปดสิบผมจะเล่นเอก่อนอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนอะไรใช่เปล่า ดึงธงก่อนดึงธงก่อนดึงธงก่อนเร็วๆเดี๋ยวแพ้อี อ้าว <laughs> โรเจอร์ไม่ลงมาเหรอเย้ อุ้ยสองหมัดไอสัตว์เจ็บ หมดแล้วบาดเจ็บสาหัสปับปับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย อู้ <laughs> งงงงงงงหมดแล้ว โอ้ยกูจะไปดึงธงไอ้เหี้ย อะ คือ เฮ้ย โหมันโอ้โหมันอะไรมันอลังการขนาดนี้วะ นี่มันใช่วันพีชจริงปะเนี่ย ไม่ใช่วันพีชที่ผมรู้จักนี่นา อ่ะกูกดมั่วหมดแล้วจังหวะเนี้ย นี่มันโอ้โหมันแซงกี้มันดิบรถได้ด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะเอาโดนหัวแตกไอ้สัตว์หัวแตก อุ้ย อะไรมึง อ้าว <laughs> ไอ้กูงงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นยามาโตะแป๊บนะ อ๋อยามาโตะมันก็ยังคงเป็นสายหมัดอยู่นะครับมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นสายวิ่งเลยเมื่อกี้แล้วทำไม skill หนึ่งมัน teleport คือยังไงมัน teleport ยังไงอะ โอ้กูจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้โหเดียวตาย โอ้เวอร์จัด อ่าเกมที่สองครับได้ด่านหมู่เกาะซาบันดี้นะครับโอ้แบบชอบผมชอบแบบนี้มากเลย เฮ้ยมันมีเลลี่ด้วยอ่ะดูดิโอเด้งตัวใหม่ก็มีนะ เออเฮ้ยมันอัพมาหลายตัวมากโอ้มียามาโตะล่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะอ๋อนี่มันเราเปลี่ยนตรงนี้เลยนี่ไงผมว่าอยู่ทำไมถึงมีปุ่มให้กดนะครับ ดีว่ะผมชอบว่ะไอเอสยามาโตะเนี่ยครับดีไซน์ตัวละครออกมาดีนะความสามารถผมไม่รู้นะผมไม่สนใจความสามารถ <laughs> ผมชอบดีไซน์ตัวละครนะ เอ็กยามาโตะเนี่ยมันของคู่กัน ใครๆก็รู้นะครับฝั่งนู้นมีไคโดโอ้โหเดี๋ยวนั้นมันไคโดชาติไหนวะในตัว <laughs> รู้สึกเป็นตัวแจกหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะมีกิจกรรมอยู่ช่วงนึงแล้วผมเล่นมันแจกอยู่นะ ไอหลอดเลือดนี่ก็เหมือนกับว่า ถ้าตายแล้วก็คือมันจะไม่สลับเป็นเอสลงมามันเหมือนจะรี respawn ใหม่ขึ้นมาเลยครับ น่าจะใช่นะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วไง คือผมสงสัยว่าถ้ากดเลยมันจะ warp ให้ปะ อ๋อไม่ warp มันจะต้องมี target ก่อนใช่ปะ โอเคโอเคโอเค ใจเย็นหนาคุณผู้ชมใจเย็นหนา <laughs> คือผมก็มึนอย่างนี้แหละนะก็รู้ๆกันอยู่อุ้ยมันมีโล่ defensive shield ด้วยนี่ว่า เลิงรี่ อุ้ย อุ้ย นี่ เฮ้ยมันตันเราเฮ้ยมันตันเรา กูจะตายเพื่อนโหมันตันแล้วเดินไม่ได้ว่ะ โอเค นี่แน่ เฮ้ย เพื่อนกูไม่มีดอท เออเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เกมเมื่อกี้เราแพ้ใช่ไหม เกมนี้เอาคืนนะครับ มันต้องมีเราขอดิโอ้โหแม่งไม่ให้เนื้อไก่กูด้วย ขี้งกจังวะ ผมเปลี่ยนเป็นเอสก่อนโอเค เราเราไม่ใช่สายโลเลยเนาะ ข้างล่างสองคนเดี๋ยวมันมีขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาอีก อุ๊ยเบรนน้องพี่เบรนยังไงร้อนเผา ร้อนเผาร้อนเผา ยังไง อุ้ย ไอโซโล โซโลอุ้ยเยสโคตรเท่โอ้โหแล้ว double kill ด้วยไงประเด็นอะ เชี่ยเท่จัดเอ็ดมันเท่จริงโอ้โหยอด เฮ้ยยาโอ้โหแม่งโคตรเลวแม่งโคตรชั่ว เดี๋ยวเรากันธงก็ได้ครับอืมกูเล่นเป็นสายโลได้เฮีย ล่างขวาหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวกด skill กดค้างมันต้องกดค้างนะครับผมอ่านเดี๋ยวเมื่อกี้มันต้องกดค้าง อุ้ย ฮะคือเฮียอะไรนะ <laughs> ไม่โดนเหรอมันคือไม่โดนเหรอ เฮ้ยเราเราเองตัวเนี้ยไปเลยนายโอ้โหแล้วราชการเองไอ้แก่เนี่ย นี่ last shot <laughs> โคตรเร็วเลยเหี้ย ข้างล่างก็นัวนะครับมันมีคนขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้ผม ขโมยเพื่อนกันแต่ผมไปลุยเลยดีกว่านะงั้น เฮ้ย อย่า เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บผมจะไม่เปลี่ยนเป็น ยามาโตะนะอุ้ย <laughs> เจ็บแสบเฮ้ยสวยเพื่อน ดึงเลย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  อุ้ยมันเท่ว่ะดูดิ มันเท่จัดเดินอืมได้ค่าด้วย ยอด สุดยอดเท่จริง นี่ผมว่าผมเริ่ม comeback แล้วว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นมั่ว เฮ้ยแน่แน่ step ยังได้อยู่ อุ้ยอู้ เช็ด บุ้ม เอา โดนไฟเผาตายไหมหนูป้า มุมกล้องเยี่ยมาก ป้า เฮ้ยสองวิทันไหมเนี่ยเอ้ยเอาเว้ย อ่าได้ด่านเดิมครับด่านหมู่เกาะซาบันดี้นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมขอลองเปลี่ยนเป็นยามาโตะไปเปิดก่อนเหมือนเดิมนะอ่ะ สงสัยครับสงสัยหนึ่งอ่ะมันเหมือนจะ teleport ได้ใช่ไหมจากที่อ่านในความสามารถนะเหมือน warp ไปตีได้แต่ว่าเมื่อกี้กดเล่นไปมันไม่ warp ให้เหมือนไอ้ไคโดไฮบริดเว้ย อาจจะต้องมี target หรือว่าอยู่ในระยะ หรือเปล่านะครับมันอาจจะคงไม่ได้ไกลขนาดเวอร์ขนาดนั้นมั้ง ก็คือถ้าแบบเกิดมึง spawn ปุ๊บแล้วมึงกดตีแล้ว warp ไปตีหัวเลยผมว่าก็เกินไปนะ <laughs> เกินไป โอเค เอาไปเราได้ฝั่ง สีส้มนะครับฝั่งซ้ายเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเกมเมื่อกี้ ก็ยังคงสงสัยเรื่องของธาตุอยู่นะครับมันมีสีดำกับสีขาวโผล่เข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันแพ้ชนะอะไรยังไงบ้างก็ไม่รู้เรื่องหาอะไรทั้งนั้น เราเน้นเล่นอย่างเดียวนะครับ gameplay ดูอะไรวะ อ่า action ที่เขาออกแบบมานะครับท่าเทิมเป็นอะไรแค่นั้นก็พอแล้วเนาะ <laughs> เออเราไม่ได้สาย gameplay แบบแต่ก่อนเลยนะครับเมื่อก่อนผมทำเกมนี้จริงจังมากเลยตอนนี้นานๆทีนะครับแหมกลับมาให้หายคิดถึงอะไรแบบนี้ บ่นบ่นไปเรื่อยดึงธงซะ <laughs> ดึงธงแล้วก็ช่วยเงียบๆโอเคผม ต้องอ๋อน่าจะต้องมี target ครับ คิดว่าน่าจะต้องให้มันแบบเล็งล็อกเป้าให้ได้อะ เนี่ยเอออ้าวใช่เอาไม่ใช่วะ อ้าว <laughs> เฮ้ยทำไรอ่ะโอ้โหแม่งก๊อปท่าคาร์เวนดิสเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย อุ้ยเผาผลาญเบลอในน้องพี่เบลอไง อย่าอู้โคตรเท่เท่จัดเอ็ดแม่งเท่ชิบหาย เท่จริงเท่จริงเฮ้ยไปไหนอะลูบี้โอ้ไปไหนเนาะวิธีเดียวตายเลยวะ เวอร์จัด นี่ก็แปดสิบปะเนี่ย ยังไง อุ้ยอ้าวแล้วกูซ้ำเลยไงประเด็นนะตีหัวหัวแตกเอาห้าศูนย์ไปดิ ยังไงครับข้างบน ดึงดึงให้ทันได้เปล่าข้างบนอ่ะดึงดิทงทงดิ ดึงได้ไหมเนี่ยเอาให้ได้ดิมันจะไม่จบเออตรงนี้ดิวะ มามา มามาไม่ยอดยาหยีเฮ้ย เอตับ อุ้ย เอ้า <laughs> ตาย ลุงเรืองนี่ลุงเรืองนี่ร่างใหม่ก็ไม่ไหวกับโดไฟ นี่ครับเหมือนจะมีคนขึ้นไปข้างบนนะครับผมขึ้นไปซ้อนแล้วกัน เอสต้องเท่ผมชอบว่ะไอ้เนี่ยเอสต้องเท่จัด เมื่อไหร่จะมีซาโบเอ็กมาเออผมรออยู่เนี่ย เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ บุม อุ้ย อ้าวคือโดดหนีกูเลยโอเค วาย เฮ้ย อะไรอ่ะคือมึงต้องการอะไรเพื่อน มึงจะเอาอะไรกับกูมึงจะเอาอะไรกับกู ดึงเลยเพื่อน โอเคสวยครับ แต่ตรงนี้ผม เฮ้ยเฮียโอเด้ง เฮ้ยไม่ใช่โอเด้งมันคือยามาโตะ มา มาหาตีปุ๊บเปลี่ยนร่างอ้าว <laughs> เปลี่ยนร่างก็แย่แล้วสวิตช์ตัว อ่าอีกสักเกมแล้วกันครับวนมาที่ด่านบาราเดนะครับบาราเดสเตท มีตัวอะไรบ้างฝั่งนู้น ลุงเริงรี่นะเดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นเอแล้วกันครับหายข้องใจแล้ว เหมือนว่าตัวยามาโตะนี่จะต้องมี target นะครับคงไม่ได้กระโดดป๊าบไปตีไกลขนาดนั้นหรอกมั้ง คิดว่านะครับ คิดว่า <laughs> เออน่าเดี๋ยวได้เล่นไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ เดี๋ยวนี้ผมเล่นยาวๆแล้วกันครับทีแรกว่าจะตัด ไอ้ตานี้แล้วจบไปเลยนะแต่ เดี๋ยวผมเล่นเพิ่มกันแล้วกันครับ ผมกลัวคลิปมันจบไวไงเออทำคลิปยาวๆสักคลิปนึงจะเป็นอะไรไป เออ ขยันบ้างก็ดีโอ้โหเวลร้อยเลยวะโอเด้ง ผมจะโดนมันฟันทีเดียวตายไปเนี่ย <laughs> ยังมีคนเล่นควีนอีกเหรอวะ หนวดดำตัวนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่เว้ย เออแชงตัวนี้ก็ยังมีนะครับ อ่ามาแล้วไปลุย โหผมดุมๆไปนี่แย่ว่ะเฮ้ยแต่เรามีกัน damage เจ็ดสิบนี่ว่ะเอสอะ skill สองฮะ ต้องไปแล้ว วิโรเจอร์มันไปเร็วยังวะ เฮ้ยมึงเวอร์เกินไอ้เหี้ย ของจริงจัด อุ้ยดีนะ dodge ได้ reflex ที่ดี เอามาตาใส่เลยเอามาตาใส่เลยอุ้ยยี่มีตัดเลือดด้วย ไอ้ ยาไม่ตายวะเฮีย มันไม่ตายวะ เฮ้ย ว่าแปลกๆมึงมีไม่ยอดท้อหรือไง อุ้ยโอ้โห เกิดอะไรขึ้น เหตุใดทำไมมันถึงไม่ตาย เนี่ยลอง target ควีนดูดิ อ่ามันต้องมี target จริงๆด้วยครับเนี่ยมันจะต้องมี target ก่อนนะครับ แบบให้มันขึ้นว่ามันล็อกเป้าแล้วอะไรเงี้ยแล้วกด skill ไปอาจจะ warp ไปตีให้คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่โอเด้งเมื่อกี้ทำไมไม่ตายทำไมมันถึงไม่ตาย ความสามารถอะไรกัน ตีแม่งอ้าว <laughs> ยังว่ะ เออ อุ้ย ผมเปลี่ยนตัวไม่ได้เลยเมื่อกี้ โอเค โอ้ เอาเราโดน knockback เราเลือดเด้งนี่หว่า โอเคเราเปลี่ยนตัวครับแล้วก็เดี๋ยวผมเดินขึ้นจากข้างล่างแล้วกัน อ่าฮะ โหตรงนี้แม่งคือเฮ้ยมีแคคเกอร์ด้วยว่ะ เฮ้ยมันตันอะไรอ่ะ ตันอะไรเพื่อน กลางอาณาเขตไม่ใช่ผิดเรื่อง ก่อนจบเอาไม่ตายโถ่เอ้ย อ่ะอีกสักเกมครับคุณผู้ชมครับติดใจ เออผมค่อนข้างชอบเอสครับ เดี๋ยวเอาจริงๆผมผมติ่งซาโบ เผื่ <laughs> อแบบว่าใครที่เพิ่งเข้าเข้า channel ผมมาหลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อเผื่อไม่รู้นะครับแต่ว่ามันไม่มีสักทีครับซาโบล้างใหม่ อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย Extreme Legendary ตัวละครแบบซาโบเมื่อไหร่ ผมรออยู่นี่ก็เล่นเอสไปก่อนแล้วกันนะพังๆ แต่คิวสองมันเท่ เท่แบบเท่จัด ส่วนยามาโตะนี่สำหรับผมผมเหมือนผมว่าเหมือนของแถมไงไม่รู้ <laughs> แต่ก็ดีแต่ก็ดีแต่ก็ดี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  ตัวมันผมรู้สึกว่า จะไม่ค่อยปลอดภัยนะเจอ แบบว่าตัวที่มัน damage แรงๆอ่ะ ไม่รู้ดิมันไม่มีกันตายอ่ะ แบบ อ่าเลือดเหลือหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าว่าสองชีวิตอะไรเงี้ยมันไม่มีครับ คือตายแล้วตายเลยอ่ะ ต้องเล่นระมัดระวังนิดนึงกันเนี่ย เป็นสายหมัดอารมณ์ carry นะผมว่าเช่นข้างหลังอะไรเงี้ย กดตามไว้ก่อน เฮ้ยนายโลกอ่ะอ้าวไม่โดน <laughs> ไอ้เลวไอ้เลวโอ้โหตีไม่เข้าไอ้เหี้ย เอาเหี้ย อุ้ยโอ้โหเห็นปะดูดิ เฮียกูจะตายได้เลย นั่นน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยตายเฉย ตายแบบงงๆซ้ายมาหนึ่งว่ะซ้ายมาหนึ่งว่ะ นี่ อุ้ย อุ้ย อย่าไม่แล้วเออเอาไว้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 ทันจีลูกไปน้อยเว้ย <laughs> โอ้โหแม่งไม่น่าโดดลงไปเลยวะ โอเคเราได้ครับปึ๊บ กลางอาณาเขตไม่ใช่ผิดเรื่อง อืม โดนใครบ้างไหม กูอยากซาโอ้โหเลือดเหลือสองร้อยแม่มึง กูตายนั่นนั่นไง <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย รอบสองแล้วรอบสองแล้วเฮ้ยตาท้ายขอชนะแบบหล่อๆไม่ได้เหรอวะ อย่า อย่าให้ผมต้องแพ้เลยขอร้องล่ะ อ้าวมันไกลแค่ไหนมันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น อุ้ย แฮะ <laughs> ไอ้น้องอย่าอย่ามาเปรี้ยวเข้าใจไหมเอ็งอย่ามาซ่ากับพี่ โอเคผมเก็บนี้ผมให้เพื่อนดึงแล้วกันนายดึงเลย ให้เราขึ้นไปเองข้างบนเนี้ย ไอ้พวกเปรี้ยวๆข้างหลังมันต้องเจอเราได้มาแล้ว เราได้สิ่งที่เรียกว่าผลไม้มาแล้วอุ้ยตีไม่เข้าไอ้เหี้ย อะไรครับอะไรครับเอาเฮ้ยวาร์ปได้แม่งโปเอาเหี้ยวะเนี่ย มาเดมึงมาเด อะไรมึงอะไรมึงอะไร อุ้ยโอ้โห เฮ้ยผมจะแพ้แล้วเนี่ยทำเล่นไปเฮ้ยกลางกันได้เปล่า โดดไปไหนอะ ดึงทันดึงใหม่ทันเหรอ ดึงใหม่ทันเหรอ เอ้าเฮ้ยทันเฉยเอ้าอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับผมแค่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เลยว่าจะหาคลิปลงครับแล้วก็สนใจเอสยามาโตะเป็นพิเศษครับก็เลยหยิบมาเล่นนะแล้วก็แวะมาดูความสามารถท่าเธอสักหน่อยละกันคิดว่าเป็นคลิป showcase กันแล้วกันคุณผู้ชมครับเนี่ยอย่าไปซีเรียสมากนะเพราะผมก็ <laughs> ผมก็มึนแบบนี้แหละนะครับเออแต่ว่าผมผมชอบท่าของเอสมากกว่าของยามาโตะนะเพราะท่าเนี้ยเท่มากเลย ของยามาโตะนี่ผมเฉยๆนะ ในภาคสองผมว่ามันดูกังๆเก้งๆกังๆแต่ท่าหนึ่งนี้แรงเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยหกร้อยนะ skill attack มันหกร้อย ของเอสแรงกว่าเจ็ดร้อยเออไม่รู้ดิ ผมว่า ถ้าตัวนี้ถ้าเกิดคน คนจะสุ่มผมว่าน่าจะชอบเอสป่ะคนที่สุ่มน่าจะชอบเอสนะครับ เนาะเท่จัดนะครับโอเควันนี้ครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าเกิดมีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะหาเวลานะครับแต่ก็เดี๋ยวดูว่าตัวไหนมันน่าสนใจบ้างก็เดี๋ยวหยิบมาเล่นแบบนี้อีกนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้คุณผู้ชมจะสนุกไหมนะครับผมก็จะพยายามทำให้มันว่าน่าดูที่สุดกันแล้วกันนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ